돌아와줘 멀지 않다면 아직 나를 사랑한다면 아직까지 난 그 자리에 널 기다리고 있어 yeah, yeah.
สวัสดีผู้เพเต็มรักพอ สองพันยี่สิบสอง จากเรานะ พร้อมยัง พร้อมหรือยัง พรข้อที่หนึ่งขอให้เธอได้กินอาหารที่อร่อยอร่อย เช่นไก่ทอด ไก่ทอด ข้าวเหนียว ไก่ทอด ข้าวเหนียว ไก่ทอด แล้วก็ข้าวเหนียว ล้อเล่นนะล้อเล่น ส่วนพรข้อที่สองขอให้ได้ออกจากชีวิตอันแสนหดหู่เราเข้าใจนะไม่เป็นไร กดกดนะ เราก็อยู่ลูปเดียวกับเธอนั่นแหละ พรข้อที่สามขอให้ไอโอหายไป โอไมครอน เธอคิดอะไรนะ ฉันรู้นะ ฉันรู้ ฉันเห็น พรข้อสุดท้าย มีความสุขมากๆนะยิ้มเยอะๆ ขอให้ปีต่อไปใจดีกับเธอมากๆ มากๆมากๆไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่อยู่กับเธอนะ เพราะทุกคนไปเพื่อเธอเสมอ ว่าแต่ทำไมเห็นพระในแว่น ทำไม ทำไมแว่นมันสะท้อนแบบนี้แย่มาก อู้ลืมบอกข้อสุดท้าย ไม่สุดท้ายไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็นปลอแล้วกัน นี่ก็เป็นว่าหากวันใดที่พี่เหนื่อยนะ ไม่มีคนเคียงข้างโปรดแจ้งว่า ยังมีข้าวเหนียวไก่ย่างที่เคียงข้างคุณเพไปสั่งเลยค่ะ กดแก๊ปเลยค่ะ bye bye
เปเป้ เรามีอะไรจะบอก จริงๆแล้วอ่ะ เธออย่ามายุ่งกับเราเลย เรามันอันตรายเกินไป เราไม่อยากให้เธอนะมันล้มละลายแบบเรา เราเป็นห่วงเธอนะเปเป้
เปเป้ ฉันขอเตือนนะ ด้วยความหวังดี ฉันว่าเธอ อย่ามาใกล้ฉันเลย ว่าฉันน่ะ มันอันตราย เกินไป สำหรับเธอ คัด เยี่ยม
บอส ไม่สิ พี่เป้ พี่อย่ามาใกล้ผมเลย ผมอันตรายเกินไปสำหรับพี่